สวง
อันนี้ก็สำเร็จไปเรียบที่เรียบร้อยที่มาขอหลวงปู่นะคะ
อันนี้ก็สำเร็จแล้ว ครับ แต่ที่ลูกหาที่มาบอกว่าหลวงปู่อยากให้จุดแล้ว แต่เรายังไม่จุดคือเขาหลวงปู่ก็ดึงลงมาก่อน ปกติจะเอา
สวัสดีค่ะพี่ทัศน์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้แอดจะพาทุกท่านนะคะมา ชม ที่ เขาแก้บนไปนะคะว่าวใหญ่นะคะ
แก้บน ว่าวใหญ่ที่สุดในกระท่อม
ว่าวใหญ่ที่สุดที่แอดเดินมาเห็นว่าวนี้แหละใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ อ่าจากพี่ทัศน์นะมาฟังจากพี่ทัศน์นะคะ
ครับ ก็เขาสำเร็จ ในการบนบานกับหลวงปู่สวงขอให้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
อันนี้ก็สำเร็จ ได้สำเร็จจริงๆ ก็มาแก้บนด้วยว่าวใหญ่ ก็จะใหญ่ที่สุดในกระท่อมนั่นแหละก็ดูสามตัวนั้นก็จะเล็กกว่าตัวนี้
ค่ะ
ประมาณเกือบศอก แต่เขาก็สนุกสนานกันวันแก้บนก็แอดมินไม่ได้มาเนาะ
สนุกสนานเนาะ ค่ะแอดมินก็มาตามทาง
ก็ ครับก็มาตามทีหลังก็ไม่เป็นไร
หลังนะคะ
ตัว ตัวเลขที่เขาจุดบรรทัด ก็สามหกสอง
สามหกสองนะคะ
ครับแล้วก็เจ็ดห้า
เจ็ดห้านี้เป็นหางประทัด
อันนั้นเลข หางประทัด
ค่ะ
ครับแล้วก็เมื่อวันศุกร์ เลขลาวอันนี้ทีมงานก็ได้เกือบทุกคน
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ อายุ อายุของพศของท่านผู้ใหญ่
อ่าเดี๋ยวพามาดู
ข้างบนสองห้าหนึ่งห้า
ว่าวนะคะว่าวใหญ่
ครับข้างบนสองห้าหนึ่งห้า
สองห้าหนึ่งห้า
แล้วเขาก็ไปซื้อเลขลาว
ถูก
ครับถูกแต่ถูกไม่เยอะคนละยี่สิบบาทคนละสิบบาทก็สามตัวตรงๆเลยสองห้าหนึ่ง
ค่ะ นั่นเป็นผู้ใหญ่ไหมคะ
ครับ
ข้างข้างบน
ผู้ไอ้พศของผู้ใหญ่ก็อายุเขาก็ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองพอดี
อ๋อค่ะ
ครับก็ถูก สองห้าหนึ่งกับแปดสอง
นี่นะคะ ใช่เลขลาวนะคะ
ครับเลขลาว แปดสองคือเขาเอาตัวนี้ วันที่แปดเดือนสอง
วันที่แปดเดือนสองที่มาแก้บน
ครับ แล้วก็เขาซื้ออายุผู้ใหญ่ห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็พศ
ห้าหนึ่งห้าสอง
สองห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้เขาก็ได้อยู่ ครับ
ใหญ่มากนะคะท่านผู้ชม สูงเท่าไหร่คะ
แต่ยังเหลือเหลือตัวเลขใหญ่ก็คือหางบรรทัดสามหกสองกับเจ็ดห้า
นี่อันนี้ใช่ไหมคะ
ครับตัวนี้
สามหกสอง
อันนี้เลขบรรทัดก็จะเขียนไว้สามหกสองกับเจ็ดห้าหางบรรทัดที่จุด
เลขประทัด หางประทัดที่จุด
พอดี บรรทัดตัวนั้นเอาแขวนไว้ อยู่ๆเขาก็ร่วงลงมา
ร่วมมาเองเลย
ร่วงมาเองเลย
ค่ะ
แล้วก็เอาบันไดไปขึ้นไปใหม่แล้วก็ลูก ศิษย์ลูกหาที่มาบอกว่าหลวงปู่อยากให้จุดแล้ว แต่เรายังไม่จุดคือเขาหลวงปู่ก็ดึงลงมาก่อน ปกติจะเอา
อันที่ร่วงลงมาคือยังไม่ได้จุด
ยังไม่ได้จุดครับ
ค่ะ
มันมันร่วงลงมาแล้วก็เอาขึ้นไปใหม่
ค่ะ
แล้วก็จุดก็คือได้ตัวนี้
ได้สามหกสองกับเจ็ด
ตัวนี้น่าจะกลัวมันจะมาล่างเพราะมันร่วงลงมา
ห้า ใช่ค่ะกลัวกลัวกลัวจะล่างเนาะ
ครับ แล้วก็หางว่าวที่เอ้ยหางบรรทัดที่จุดตรง เอ่อตรงต้นจบกที่ขึ้นว่าวอันนั้นก็
ค่ะ
ผมจำไม่ได้น่าจะศูนย์ไอ้สองศูนย์เก้า
ไม่ได้เขียนไว้ในนี้เนาะ
ไม่ได้เขียนครับ
จ้ะ
สองศูนย์เก้ากับ สามหกเหมือนเดิมก็ตัวนี้
สามหกตรงกัน
ครับตรงกัน
นะคะท่านผู้ชม
แต่เอาเฉพาะตัวนี้แหละดีกว่า
จ้ะ
ครับเพราะตอนนั้นผมจำไม่ไม่ได้จำได้แต่สามหกข้างล่าง
ค่ะ
ครับตัวบนน่าจะเก้าศูนย์สองน่าจะอย่างนี้แหละ
ที่ ที่หลวงปู่ประทานให้เนาะ
ครับ
ทำให้ร่วงลงมาอยากจุดแล้วแล้วเลขสามศูนย์สามสามคืออะไรคะ
อ๋ออันนี้เลข ธูปครับ หางธูปที่เขาจุดข้างบน
หางธูป
ครับธูปที่จุดถวายหัวหมูสอง
ที่จุดข้างบน หอหมูสอง
กระบาลจุกปี
กระบาจุกปี
ครับแล้วก็เอาบรรทัดไปไปจุดตรงนั้นก็ได้ศูนย์สามสาม
ศูนย์สามสาม
ครับ
ค่ะ
ก็เอาเฉพาะตัวนี้กับตัวนั้นพอ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์
ค่ะ
เสียงได้ยินไหมเนาะนี่
ได้ยินได้ยินค่ะ
<laughs> แต่เลขสวยอยู่ศูนย์สามสามครับ
<laughs> มีช่องเดียวเลขสวย เลขสามก็สวยนะคะ
แต่ในเมื่อคืนเนาะขอเล่าเมื่อคืน
จ้ะ
นิดหนึ่งคือฝัน ฝันว่าไปตัดผม แต่ไม่รู้ฝันดีหรือฝันร้ายตัดผมก็น่าจะดีแหละ
เหมือนแอดเลยแอดก็ฝันว่าปัดผมสั้นค่ะ
ครับ ว่า ครับผมตัด
แอดตื่นมาเป็นไข้หวัดเลย
ครับเขาบอกว่าตัดผมคือเอาทรงเดิม พอทรงนี้แหละให้สั้นขึ้น แล้วก็มีคนในหมู่บ้านเขาบอกว่าคนนั้น นอนและไม่ตื่น พอดีผมไปไปดูก็
อันนี้เรื่องจริงค่ะ
ไม่เข้าความฝัน
ฝันฝัน
แล้วเขาก็บอกว่า หกสี่สองสอง แต่ไม่รู้ด้วยหกสี่สองสองคือ คือความฝันเมื่อคืน
ค่ะฝันเมื่อคืน
ครับหกสี่สองสอง
ก็ตรง หกสอง
อันนี้สามสาม
หกสองนะคะ
ครับ
ตรงกับเลข
หกครับอันนั้นก็หกสองแต่ท่านบอกว่าหกสี่สองสอง
ประทัด
สี่ตัวทำไมหลวงปู่ตรงบอกเอ้ยทำไมท่านต้องบอกสี่ตัวเขาบอกว่าให้เอาหกสี่ กับหกสองแล้วก็มา มาบวกกัน
มาบวกกัน
ครับมาบวกกันกับ สี่กับสองก็เท่ากับหก
ค่ะ
หกกับสองเท่ากับแปด
ค่ะ
ก็แปดหก
แปดหก
ครับ ก็ประมาณนี้แหละ
จ้ะ
<laughs> เมื่อคืนนะเมื่อคืน
เมื่อคืนในฝันล่าสุดนะคะฝัน
ฝันเมื่อคืน ครับแต่ไม่ได้เขียนให้ดูเด้อ
แต่ไม่ได้เขียนนะคะ
ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดจะ พิมพ์ลงในนี้ให้ดูเนาะ
ครับ
ความฝันของพี่ทัศน์และก็แล้ว รู้ไหมคะขนาดว่าวประมาณกี่เมตร
เพราะความสูงนี้ก็ประมาณ สี่เมตรกับสองคืบสี่เมตรสองคืบเท่ากับ
สี่เมตรสองคืบ
เท่ากับ
ความยาว
สี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบ
เซนติเมตร
สี่ร้อยสี่สิบเซนติเมตร
ครับหนึ่งศอกเท่ากับห้าสิบเซน หนึ่งเมตรเท่ากับสองศอกก็คือหนึ่งร้อยเซนหนึ่งร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร
ค่ะ
หนึ่งเมตรสองเมตรสามเมตรสี่เมตรสี่เมตรเท่ากับสี่ร้อยสี่ร้อยกับสองคืบก็คือสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบ
ครับ
สี่ร้อยสี่สิบนะคะท่านผู้ชม
ครับ
และความกว้างนะคะ
และความกว้าง สามเมตรกับสองคืบ
ความกว้างสองเมตร กับสองคืบ
สามเมตรครับ
สามเมตรกับสองคืบ
ครับสามเมตรกับสองคือก็คือสามร้อยสี่สิบ
สามร้อยสี่สิบ
ครับ
ยาวสี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบ
กว้าง
ความสูงสี่ร้อยสี่สิบ
ความสูง
ความกว้างสามร้อยสี่สิบ
จ้ะ
ก็คือสามเมตรยี่สิบเอ้ยสามเมตรสองคืบ
สามเมตรสองคืบสามร้อยสี่สิบกับ
ครับถ้า
สี่ร้อยสี่สิบ
ถ้าหลวงปู่จะนับศอกคือประมวยหัด
ประมุยหัด
ศอกครับ
หก
หกศอกกับสองคืบ ก็คือตัวนั้นนั่นแหละหกศอก
หกสอง
ครับ สองคืบ
เลขประทัดนะคะ
<laughs> อันนั้นก็เราก็ตีไป
จะตีไปชอบก็จัดนะคะ
เพราะเพราะผมจะ ผมจะวัดแบบศอกไม่ไม่ได้ใช้ตลับเมตร
เนาะ
ครับเอาแบบหลวงปู่แต่ก่อนครับ
วัดเหมือนหลวงปู่ จ้ะ
ก็เวลาไปตัดไม้ไผ่ผมไม่เคยเอาตลับเมตรไปเวลาทำว่าวผมไม่เคยเอาตลับเมตรทำ ผมจะวัดหนึ่งแล้วก็นิ้วหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแล้วก็คืบสองคืบหนึ่งคืบเท่ากับยี่สิบเซน
ค่ะ
ครับหนึ่งศอกเท่ากับห้าสิบเซน
ค่ะ
แต่ถ้าหนึ่งวาเท่ากับเม็ดเม็ดกว่าเม็ดเม็ดประมาณเม็ดสี่สิบ
อืม
ครับหนึ่งเม็ดก็ประมาณนี้
หนึ่งบาทอ๋อค่ะ
ครับ
ใช้ส่งการวัดนะคะท่านผู้ชม
เราใช้ศอก ผมทำว่าวทุกตัวจะไม่ใช้ตลับเมตร
นี่พี่ทัศน์ทำทั้งหมดนะคะ
ครับทำทั้งหมดเลย
อันที่ใหญ่ๆ นี่ตัวใหญ่ตัวเล็กด้วย
ตัวใหญ่ตัวเล็กทั้งหมดเลยถ้าเป็นว่าวแบบนี้ผมทำเองทั้งหมด
อ่าพี่ทัศน์ทำเองหมดเลยนะคะ
ครับ
ท่านใดที่จะมาแก้บนนะคะ อยากได้ว่าว
แต่ไม่ทำไว้ต้องสั่งอย่างเดียว
จ้ะ ต้องสั่งอย่างเดียวเนาะ
เพราะตรงนี้จะ ทำว่าวให้เขาช่วยทำบุญ
จ้ะ
ซื้อธูปซื้อเทียนค่าน้ำค่าไฟค่าทุกอย่าง แต่ถ้าทางอื่นเขาจะทำเป็นท้องตลาดการค้าการขายของเขา
จ้ะ
แต่ตรงนี้ผมทำให้เขาช่วยทำบุญถ้าผมว่างปุ๊บไม่มีคนมาผมก็เข้าไปข้างหลัง
จ้ะ
แล้วก็ทำได้วันหนึ่งตัวหนึ่งวันหนึ่งสองตัวไม่เกินนะคืออันนี้พึ่งทางบารมีเนาะพึ่งทางใจถ้าเราไปหาที่ไหนไม่สำเร็จก็ลองมาที่กระท่อมละสังขารดู
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่หลวงปู่อยู่ หลวงปู่อยู่
ค่ะสถานที่หลวงปู่อยู่
<laughs> และหลวงปู่ปฏิบัติหลวงปู่ทำอะไรทุกๆอย่างตรงนี้ก็ลองมาบ่นดูเผื่อบางทีลูกหลานอาจจะ อยากเรียนอยากทำงานอยากโน้นอย่างนี้
เรื่องการงานเนาะ
ครับการงานการค้าการขายธุรกิจหรือข้าราชการเลื่อนขั้นอะไรทุกอย่างอันนี้ถ้าผมไม่ได้กับตัวเองผมไม่กล้าบอก
ค่ะ ค่ะ
เพราะผมก็ เป็นคนนำพามา ให้มาบ่นที่นี่ ปกติชาวบ้านเขาจะเออไปดูทางโน้นตรงนี้ผมว่าไม่ต้องไปมาที่นี่ดีกว่า
ค่ะ
ลองดูอันนี้ก็สำเร็จจริงๆ
นี่สำเร็จจริงๆได้เป็นผู้ใหญ่บ้านจริงๆค่ะ
อันนี้ผมบนเอง สองคนกับผู้ใหญ่ ครับแล้วก็ชื่อที่ผมฝากไว้ก็จะอยู่ในหน้าอกของหลวงปู่
ค่ะ
แล้วตรงนี้ก็ยังมีอยู่
ตอนนี้ต้น ต้นนี้
อันนี้ลองไปดูตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวว่า
ไปเดี๋ยวไปดูนะคะ
สาธุเอาไว้คนเจ้าอยู่สมองเอฟซี สาธุ ผมจะเสียบไว้เป็น
นี่นะคะ ที่เสียบไว้กับหลวงปู่ที่มาขอบนบานนะคะ
ขอบารมีองค์หลวงปู่สวงณกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนผมจะเขียนไว้แบบนี้อันนี้ผมเขียนเอง
ขอบารมีหลวงปู่ นี่นะคะ เขียนเอง
ครับและพาผู้ใหญ่มาสองคนก็จะมี กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนตำบลอาโปนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ขอองค์ปู่เปิดทางสว่างไสวให้ลูกหลานนายชิงชัยสาแก้วเบอร์หนึ่ง อันนี้จบไปแล้วนะอันนี้คือคือเอาให้ดู
จ้ะ
แล้วก็ ขอให้ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านรุนหมู่เจ็ดตำบลอาโปนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์แล้วก็มี ผู้ช่วยปกครองก็มีนายสิทธิรักษ์เจียนงามนายไพฑูรย์เจียนงามแล้วก็นายสมัยกลิ่นพิคุณผู้ช่วยปกครอง แล้วก็ทีมงานที่ปรึกษาอันนี้ผมขอไม่อ่านเนาะ
ค่ะ
ครับก็ชาวบ้านบางส่วน
อันนี้ก็สำเร็จไปเรียบที่เรียบร้อยที่มาขอหลวงปู่นะคะ
อันนี้ก็สำเร็จแล้ว ครับ แต่ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านในกระท่อมละสังขารนี้ที่เขามาขอก็มี หมู่บ้านรุน คนที่สาม อยู่โคราชคนที่สองอยู่บุรีรัมย์คนที่หนึ่ง อันนี้เขา มาบ่นเป็นผู้ใหญ่สามครั้งแล้วสามท่านแล้ว
สามครั้งได้ได้ทั้งสาม
ได้ทั้งสาม
สาธุค่ะ
ครับอันนี้ก็ก็ก็ลองดูครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ผมก็
จ้ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะอย่างนี้
สำเร็จกับตัวเราเองแหละที่มาบ่นด้วยตัวเองก็มีชื่อแบบนี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็
เอามาแล้วก็ ถ้า
วิธีค่ะ วิธี
พิธีการทำ
วิธีการทำ
เราก็บูชากันห้ากันแปดมาชุดหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ทีมงานผู้ใหญ่ผู้ช่วยสามคนก็คนละชุด แล้วก็มานั่งกราบหลวงปู่หลวงปู่ลูกหลาน ชื่อนี้ชื่อนี้ก็เขียนไว้ในสมุด
ค่ะ
ขอบารมีหลวงปู่ ไปสมัครคัดเลือกเป็น เจ้าบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านหรือมีสรอกภาษาเขมรเขาบอกว่ามีสรอกมีสเรเนี่ยทมหนึ่งสรอกสเร
ค่ะ
แล้วก็ ไหว้เสร็จก็ถวายข้างหน้ากันเป็นแล้วก็เสียบชื่อไว้ในหลวงปู่บางทีก็เสียบไว้ในมือท่านก็ได้แบบนี้ แต่เราต้องขอเข้ามาท่านก่อนคือขันห้าขันแปดไม่ใช่ว่าเขียนปุ๊บไปเสียบไว้ปั๊บอันนั้นไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ครับเราอย่าลบหลู่หลวงปู่เราต้องอาศัยบารมีท่าน
ค่ะ
อันนี้ก็
สาธุ อันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อย
ไว้คืน อันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยก็คือทำเองบนเองสำเร็จเอง
จ้า ค่ะ ค่ะ
ครับ
ให้พรกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับอันนี้ก็ตัวเลขจำได้ไม่ได้อันนี้ก็ก็ดูคลิปให้จบเนาะอันนี้ก็ฝากขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ซี ที่ดูชม ช่อง
อินดี้ชาแนล
Indie Channel
อินดี้พารวย
ครับ Indie พารวยแล้วก็ไม่เอาบางโปนสรอกเซยืนก็น้องโบเชตสุรินนี่ก็ บารายจองบอลจอง สำเร็จสไลสไลก็หมดบอลรัวให้ก็มอยตวมละสังขารหลวงปู่สวงสระรุ่นตำบลนาโพนอำเภอโบเชตจังหวัดสุรินทร์ลองมาเธอเมออาจจะสำเร็จแต่มาก็สำเร็จเฮ้ยได้บานบอลโกนเธอการโกนกับไปช่วยก็บานหนึ่งปีเนี่ยเฮ้ย บานนี้ก็สำเร็จแต่นอกรุ่นเองเธอยานามันน้อยจัง อันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชม แล้วก็ดูชมกระท่อมละสังขารก็ขอให้ท่านร่ำรวยอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทอง มีโชคลาภกึดไอกบาลทับจับปรารถนาคิดสิ่งใดสมความปรารถนาอยู่ดีมีสุขร่ำรวยเงินทองครับ ผมสวัสดีครับ
สา ธุ สาธุค่ะ
โอ้ใหญ่เลย